ฝั่งโน้นเป็น เอฟ ดาวคะนองนะครับเดี๋ยวแปรข้ามฟรีกับปีศาจตะกร้อคู่นี้ชิงรางวัล
สองต่อร้อยหนึ่ง สองต่อลองร้อยหนึ่งไป
สามต่อหนึ่งเอ้ยสามต่อศูนย์ครับเสิร์ฟไปลูกนี้ออก
อ่ะรับต่อสามสองบ่
ขอคนแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับมาชมตะกร้อเดี่ยว ฝั่งนู้น เอฟ ดาวคะนองนะครับเดี่ยวแปรข้ามฟรีกับปีศาจตะกร้อนะครับเสิร์ฟมาครับปีศาจครับเอาครับนำอยู่สามต่อศูนย์ปีศาจลูกนี้กดลงไปเกี่ยวรองเท้า โอ้สุดยอดครับตรงนี้ลงนะครับ สวนโป้งเดียวนะครับ ปีศาจนี้จะรอดหรือเปล่าครับบอกก่อนเจ้าเอฟเหงื่อยังไม่ออกนะครับ ความสดอยู่ที่เจ้าเอฟดาวคะนองความเก๋าอยู่ที่ปีศาจ วันนี้มาดู สดบทเก๋า ใช่เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟเอฟดาวคะนองหนึ่งต่อสามนะครับเสิร์ฟมาครับไล่เส้นลูกนี้ออก
ออกครับออกครับลูกนี้ออกเยอะ เข้าฝั่งนี้ต่ออะไร
เอาครับ ยังไง เอฟดาวคะนองตีเหลี่ยมลูกนี้สวนครับทันหรือเปล่าวิ่งหน้าตั้งเลยครับโอ้ทันเฉยลากเข้ามาบอกไม่ตายใช่ไหมเอฟบอกไม่ตายใช่ไหมสวนลูกนี้ยังไงโอ
อ้อกเฉยโอ้ยเสียดายแล้ว ว่าเสียวอีกเลย
สูสีครับคู่นี้ผมบอกก่อนเอาครับแต่ว่าเจ้าเอฟได้ความสดครับปีศาจได้เหลี่ยมครับลูกนี้โอ้โห สนามเล็กนะครับผมบอกก่อนนะครับไม่ใช่สนามพุทธบูชานะครับ สนามนี้อาจจะแคบไปหน่อยนะครับ อาจจะเสพไม่ลงปีศาจนะครับ สามต่อหนึ่งนะครับ
ฝั่งนู้นเอาเอา
เสิร์ฟยอดครับเจ้าเอฟเอาครับเอฟลูกนี้
โอ้ยไม่เอาหรอก
เตะออก
เอาใครเอาฟังนี่บัดนี้ไปต่อให้เอา ตัวผมตัวสองหนึ่งเลยดิ คอยที่ต่อบัดนี้
สี่ต่อหนึ่งนะครับ เสิร์ฟไป
ไอ้ทั้งเล่นเล่น
เอาครับเอฟครับ หยอดตรงนี้ไม่ข้าม
โอ้ยบ่เล่นไม่ได้หรอกไม่มีราคาแล้วนี่โอ้ย
เบาหน่อยพี่ขอบคุณครับ สวัสดีเสียสังนะครับยุทธชัยชัยพิทักษ์นะครับ นะครับห้าต่อหนึ่งนะครับเสิร์ฟไป เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม สวัสดีปาชาติสวนผักนะครับ แล้วก็ยาวพม่าสะพานพุทธนะครับ ยาวพม่าสะพานพุทธมาแก้เด็กนักเรียนสวนกุหลาบเลย รออยู่โอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับโอ้สุดยอดจริงๆ โอ้ลูกเสิร์ฟเจ้าเอฟ บอกว่าอันตรายมากๆนะครับ ตอนนี้ไล่มาเป็นสองต่อห้านะครับ อ่าครับเจ้าเอฟดาวคะนองเสิร์ฟตัดมาหน้าขวาลูกแรกเป๋ลูกสองหน้าเน็ตลูกสามตีเหลี่ยมหลงโอ้โหเจ้าเอฟหลง ปีศาจเสิร์ฟห้าต่อสองนะครับเสิร์ฟไปเอฟเอาครับเอฟดาวคะนอง โอ้โห โดด ลูกนี้สุดยอดนะครับ สองต่อห้านะครับมาดูลูกเสิร์ฟ เอฟ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ ลงเอ้า โอ้ลูกนี้ลงนะครับ ลูกนี้ยังไง ออก ลูกนี้ออกนะครับตอนนี้ปีศาจนำอยู่ห้าต่อสอง กรรมการตัดสินคือเป็นอันสิ้นสุดนะครับเป็น อันว่าสิ้นสุดนะครับ นะครับ ตามตัดสินตามที่เห็นนะครับพม่ายอง พม่ายองอาจจะ มองอยู่ไกลหน่อยนะครับ ลูกอาจจะไวหน่อยอาจจะมองไม่ชัดเจน นะครับสองต่อห้านะครับแต่มา เสิร์ฟแรงจริงนะครับเจ้าเอฟ ห้าต่อสองนะครับมาดูปีศาจเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟไปครับเจ้าเอฟ เอาครับยังไงครับตีหัวลูกนี้โอ้โห ทักทายเกียรติศักดิ์นะครับ แล้วก็สรวิทย์นะครับสวัสดีครับแอดชอบเอฟครับใช่ครับ ชอบเอฟ แต่ตอนตามหลังอยู่นะครับแต้มตอนนี้ตามหลังอยู่สองต่อห้า เหลี่ยมนี้กินปีศาจยากสนามสนามมันเล็กนะครับ
กล้องเลย
แต่ว่าก็ไม่แน่ครับเจ้าเอฟเอาครับอยู่ที่พุทธบูชาปีศาจสู้ไม่ได้ครับ
เฮ้ย
ตรงนี้เตะออก
ปุ๊บเลยเล่น
เอาครับเจียวได้ครับ ตีโอ้โห
พอถึงปุ๊บแต้มมาวินเป็นต่ออยู่ผมไม่รู้ว่ามาวินสวนไม่ได้ไงผมก็ใส่เลย
เรียบร้อย
ปลาเกียวจับใส่ปึ้ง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 เลย ลงเหลี่ยมลงเหลี่ยม ลงเหลี่ยม
เจ็ดต่อสอง
ผมก็นึกว่ามาวินแต้มนำเลย
รู้เยอะเสียเยอะ เอาครับเอฟดาวกระดองตามหลังอยู่เอาครับลูกนี้บอกแล้วสนามนรก แปดต่อสอง แปดต่อสองนะครับ ปีศาจเสิร์ฟนะครับ ทักทายป่าเตี้ยพระรามสาม ป่าเตี้ยพระรามสามมาหากินเวทกดอ่อนก่อนครับ ผ่านมาวินผ่านปาเจียวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเตะเวทใหญ่นะครับป่าเตี้ย ผ่านไก่ป่าปีนังก่อนนะครับผ่านไก่แจ้ไก่ป่าปีนังก่อนเดี๋ยวค่อยไปเตะเวทใหญ่นะครับป่าเตี้ย เอาครับยังไงครับทักทายทุกท่านตี มนตรีพันพิลานะครับเสียนโจ๊กหายหน้าหายตาจากวงการตะกร้อนะครับ แล้วก็ พิเชษนะครับทักทาย เอาครับเสือมาเตะกี่บาทครับคู่นี้ไม่ไม่เยอะครับ ราคาซ้อมนะครับ เอาครับ เจอหยอดครับเจ้าเอฟครับเอาครับตักหลังเท้าขึ้นแล้วก็เตะลูกนี้ระวังนะครับผม
แม่งยังเงี้ยมาเดี๋ยวว่าไอ้มาเดี๋ยวว่านาฬิการถแล้วเนี่ย
ผมไม่ปัด
โอ้ย
ผมไม่ปัดนะครับเดี๋ยวมือหักนะครับผมปล่อยนะครับ เฮ้ยนาฬิกาหล่นเลยเหรอ ปล่อยไปเลยครับไม่ต้องปัดปล่อยไปเลยเดี๋ยวมือหักแต่ก็มันแรง
มันถูกหน้า
ไม่เราหลบอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องไปปัดลูกมันแรง
ถามไปดิ
ผมยังไม่กล้าปัดเลย
กินบ่งูงูกินบ่
เอาครับสามต่อเก้านะครับเอฟดาวคะนองลูกนี้เสิร์ฟออก สนามมันสั้นไปหรือเปล่าเจ้าเอฟ ครับเก้าต่อสามนะครับปีศาจเสิร์ฟเสิร์ฟไป เอาครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ลูกนี้หยอดปีศาจงัดหลังเท้าขึ้นแล้วก็อ้าปากแล้วก็ตีเหลี่ยมเรียบร้อยโอ้โห ใส่สกอร์ครับตอนนี้ปีศาจขึ้นนำสิบต่อสามนะครับ เอาครับ สิบต่อสาม สองคนนี้ทำไมมายืนตรงนี้ ไอ้ตีทำไมมายืนตรงนี้ เอาครับป๋าเล็กเรียรายแล้วครับนี่ครับช่วยเหลือกันนะครับคนละบาทสองบาทนะครับ ช่วยเหลือ เจ้าครอบครัวของ จาพนมนะครับที่ไฟไหม้บ้านนะครับนี่ครับป๋าเล็กก็เรียรายนะครับ คนละบาทสองบาทนะครับช่วยๆกันไปนะครับสงสารนะครับถือว่าเรานักตะกร้ออาชีพเหมือนกันนะครับ นะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนิดๆหน่อยๆนะครับติดปลายนวมนะครับอ้าวติดปลายนวมอีกแล้วไม่ใช่ตะกร้อ เอาครับผมก็บริจาคไปสี่ร้อยนะครับผมก็ใส่กล่องไปหนึ่งร้อยบาทแล้วก็โอนไปให้สามร้อยบาทนะครับผมโอนไปให้จาพนมนะครับ ผมก็วันนี้ ผมก็เท่ากับผมบริจาคไปสี่ร้อยนะครับผมไม่มีหรอกครับแต่ว่าผมก็เต็มใจช่วยครับเงินสี่ร้อยบาทถือว่าเยอะนะครับสำหรับผมนะครับ ผมไม่ใช่คนรวย